ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไป พบไปพ้อนะครับ บ้านผีสิงกลางทุ่งเลยนะครับเนาะ เพิ่นได้มีตำนานเล่าขานกันมานะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ ร้างกันมาหลายฟ้าหลายปีนะครับ ซึ่งก็มี คนละแวกนี้นะครับ เพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นก็เห็น เป็นผู้หญิงมานั่งฮ้องไห้นำแน่ เป็นผู้ชายเป็นเด็กน้อยก็มีนะครับ ก็เลย พาพี่พาน้องมาพิสูจน์เบิ่งนะครับ จะเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็วันพระอย่างดีนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ความหลอน ครับ ย่างเข้ามาก็ขนคิงลุกเลยนะครับพี่น้อง เอาไปก็ได้ จะมาขนคิงลุกเลยพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง เข้ามาสู่บ้านหลังนี้แหละครับ ขนคิงลุกเลย ครับ พี่น้อง ผุพังเลยครับ โอ้ย กล้วยขวางเลยพี่น้อง ครับ เข้ามาสู่บริเวณแล้วครับพี่น้อง ความเสียวความหลอน ความเสียวความหลอนพี่น้อง ในห้องน้ำครับ พี่น้อง ด้านหลังบ้านนะครับเนี่ย โอ้โห หลอนมากเลยเนาะ ข้างในนะครับ โดยรอบพี่น้อง ขนคิงลุกเลยพี่น้อง ด้านหลังนะครับเนี่ย ด้านหลังนี่ฮกขนาดนะครับพี่น้อง จักยักษ์ใหญ่ยักษ์ยังเต็มเลยพี่น้อง เงียบนะครับถ่ายทำไปกับคนคิงลุกไปพี่น้อง คนหัวลุกคนคิงลุกไปเลย ค่อนข้างจะ นี่นะครับ ด้านข้างนะพี่น้อง ความเงียบ เงียบวังเวงเลยพี่น้องเลย ด้านข้างพี่น้อง พี่น้อง หมวกหล่นมาได้เลยครับ หมวกหล่นมาได้เลยพี่น้อง โอ้ ใจคอบ่ดีเลยพี่น้อง ใจคอบ่ดีเลย เจอของนะครับ หมวกหล่นมาจากงามวงเลยพี่น้อง หล่นมาจากหลังคาเลย โอ้สุดยอดเลย สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดในความเงียบเลย ความหลอนเนี่ยมาเต็มๆเลยพี่น้องมื้อนี้คืนวันพระกันนะ เมื่อกี้หมวกกันน็อกหรือบ่หมวกบ่ครับหล่นลงมาจากหลังคา ความเหี้ยนมันได้มาเต็มๆเลยพี่น้อง เมื่อกี้เห็นเงาแบบๆอยู่ทางหน้าม่วงนะครับพี่น้อง โคตรเสียวเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เสียงเห็มลงมาเลยนะครับพี่น้อง ความร้อนเลย ร้อนสุดๆเลยพี่น้องเลย มื้อนี้คืนวันพระโอ้เอาแล้วเจอแล้วครับเจอจังๆละ ท้ายไปคนชิงลุกไปเลยพี่น้อง เจอเต็มๆเมื่อกี้นี่ เสียงดังแฮมพี่น้องไอ้หมวกกันน็อกปลิวลงมาจาก กกม่วง ความหลอนเนี่ยมาเต็มๆพี่น้อง ขนคิงลุกเลยนะครับ ถ่ายไปขนคิงลุกพร้อม โอ้ ขนหัวก็ลุก พี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เข้ามาแล้วก็ได้ครับ กดไลค์กดแชร์เนี่ยครับ พอได้เป็นกำลังใจการถ่ายทำพี่น้องเอ้ย สมความมาเพิ่นว่าเฮี้ยนอีหลีพี่น้องเอ้ย ความเฮี้ยนอีหลี อาจารย์นี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมแน่นะครับ กดติดตามนำนะครับ พอได้มีกำลังใจ แรงใจ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ผู้เพิ่นที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ผมขอยุติไปก่อนส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขนหัวลุกพี่น้อง ขนหัวลุก เอา สวัสดีครับผม